I'm screaming about them niggas who hating our money affiliated, speculating me land. It must have got me mistaken with lame niggas. No, you. I'm screaming about them niggas who hating our money.
สวัสดีค่ะ พบกับซ้อสี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นเกมหนึ่งจากค่าย nextspin ค่ะ วันนี้เราได้โจทย์มาว่าเราจะปั่นทั้งหมด สามสิบ ครั้ง แต่เบ็ดครั้งละ ยี่สิบห้า บาท เรามาดูกันว่าทุน สองพัน บาทนี้เราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเลือกราคาก่อน เบ็ดราคาก่อน โจทย์ของเราก็คือครั้งละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ เราจะดูว่า ยี่สิบ ครั้งแรกอะเราจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าเราจะลองซื้อสปินดูด้วยนะคะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า สำหรับน้องๆที่เข้ามาเล่นใหม่จะได้รู้ว่าเฮ้ยเกมนี้ถ้าเกิดซื้อสปินแล้วจะเป็นยังไง ไปค่ะ เริ่มกันเลย ก็จะลุ้นหน่อยๆ อันนี้ก็จะบอกว่าจริงๆเราก็ลองเล่นได้ไม่นานนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเออมันได้นะ มันคุ้มนะ แบบทุกคนต้องลอง นั่นไง ดอกแรกมาแล้วจ้ะ บวกไปนิดหน่อยนี่ก็เดี๋ยวนับ นับไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะครบ ยี่สิบ ครั้ง โอ้ย ทำไมไม่ค่อยมา เอานะ ดอกแรกๆเงียบอยู่จ้ะ ต่อไป ปั่นต่อ ปั่นต่อ ยังเงียบอยู่ ยัง ยังเงียบ อ้าว จะไม่เหลือแล้วนะจ๊ะ ซื้อสปินสิ ได้ปะ ไม่ได้ เงินไม่ถึง โอเค ไม่เป็นไร งั้น ปั่นต่อจ้า เราจะปั่นจนกว่าจะได้ เรายังไม่ท้อนะจ๊ะ เพราะว่าเรายังมีทุนอยู่ สองพัน บาทเนาะ ตอนนี้เหลืออยู่ พันหกร้อย แล้วจ้า เบ็ดไป ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาท เริ่มมาแล้วจ้าแม่ ไปจ้า เริ่มมีขวัญกำลังใจขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเราจะมีทริคให้ดูนะ อ่ะ เริ่มคูณสองมาแล้วจ้ะ คูณไปอีกสี่ คูณไปอีกหก คูณแปดจะมาเปล่า ไม่มา โอเค ไปต่อจ้ะ คูณสอง คูณสี่ เริ่มมาแล้วจ้า คูณสี่ก็ไปอีกจ้า เห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่ท้อยังไงมันก็ต้องได้ ตอนนี้น่าจะปากันไปที่ประมาณ สิบ กว่าครั้งละ แต่เรายังต่อเรื่อยๆ เรากะว่าเราจะสัก ยี่สิบ ครั้งแล้วเราจะซื้อสปิน แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนว่าตังค์จะถึงไหมนะ ไอ้ยาซื้อสปินได้ โอเค แปลว่า ซื้อจ้ะ อีกสิบครั้งจะได้ครบ สามสิบ ครั้งพอดีเรามาดูว่าถ้าเราซื้อสปินสิบครั้งเนี่ย จากตอนเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อันนี้คือเทหมดหน้าตักนะจ๊ะทุกคน ดูดีว่ามันจะรอดไหม แต่ว่าเราอะลองซื้อสปินหลายรอบเรารู้สึกว่าคุ้มนะการซื้อสปินอะ มาเห็นไหม ดอกแรกไปจ้ะ เริ่มเลย เริ่มเลย คูณสองไปอีก คูณสี่คูณหกคูณแปดจะมาไหมจ๊ะ รอดูจ้า คูณสอง สปินฟรีไปสองครั้งแล้วนะ คูณสี่เริ่มมาคูณหกคูณแปดอาจ้า คูณสิบถึงไหม ถึงไหม คูณสิบมาจ้ะ มาจริงด้วย เอ้ย ไม่ธรรมดา รางวัลใหญ่เริ่มมาแล้วจ้า เห็นไหมนี่คือสปิน สปินไปสามครั้งแล้วนะ ซื้อสปินไปสามครั้ง ได้ไปสามร้อยยี่สิบบาท อ่ะ คุ้มไหม เดี๋ยวรอดูกันนะจ๊ะ ไปจ้ะ ครั้งที่หก ไม่สิ สี่ครั้งละ อ่ะ บง รอบนี้บง เอ้ย รอบนี้คูณสิบสองเข้าไปจ้า ไอ้ รางวัลใหญ่แตกอีกแล้วนี่รอบที่สอง เอามาฮือมาจ้ะ ไม่ใช่แค่รางวัลใหญ่นะจ้ะ มาฮือมา นี่รวมทั้งหมดสองรอบแล้วนะ ตั้งแต่แบบซื้อสปินมา ไปจ้ะ ต่อเรายังไม่หมด เรายังยังเหลืออีกห้าครั้ง นี่คูณสิบสอง อันนี้คือมาฮือมาครั้งที่สามจ้า ใกล้แล้วนะ เราใกล้คืนทุนแล้วนะ ตอนนี้พันสี่เราลงทุนไปพันแปด ตอนนี้คืนทุนแล้วนั่นไง เห็นไหม เท่ากับว่าถ้าอีกห้าครั้งนี้เราบวกเท่ากับกำไรแล้วจ้ะ รอดูกันว่ามันจะบวกเปล่า กำไรแล้วนะ ตอนนี้กำไรสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท ปั่นไปทั้งหมด เอามาอีกแล้วครั้งที่สี่ อุ๊ย รางวัล เมกาวิน เฮ้ย เพิ่งเคยได้ เพิ่งเคยได้เมกาวินครั้งแรก เฮ้ย แบบตื่นเต้นอะ คูณสิบหกเลยเหรอ เฮ้ย เหลือสปินอีกสามครั้ง เฮ้ย แบบแก ซอเพิ่งเคยได้รางวัลนี้ ยี่สิบ คูณยี่สิบ แบบเลิศ เลิศจ้า เหลืออีกสองครั้ง เร็วๆ ขอ ขออีกสักแบบห้าร้อย ห้าร้อยได้ปะ โอ้โห รางวัลใหญ่มาอีกแล้ว ห้าร้อยไหม ห้าร้อยไหม ถึงปะ คุ้มแม่ถึงจริง โอ้ my god คุ้ม บอกเลยว่าซื้อสปินสิบครั้ง คุ้มละครั้งเนี้ย คือแบบกำไรตอนนี้คือสองเท่าแล้วนะ ตอนแรกแบบเบ็ดมานึกว่าจะไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าแบบช่วงแรกๆนี่คือแบบใจแป้วแผ่วไปแล้วจ้า โอเค แปลว่ามีซื้อสปินยังไงก็คุ้ม แต่ตอนเนี้ยเรามีกิจกรรมท้ายคลิปนะจ๊ะ อยากฝากให้ทุกคนเล่น ใครอยากได้เครดิตฟรีนะคะ ร่วมกิจกรรมตอบคำถามแคปหน้าจอส่งที่ไลน์ได้เลยเด้อ